สวัสดีครับผมวันนี้พีรีวิวนะครับจะมาเล่นเกม g ก็ s h i n งอินแพนะครับในตัว iPad Air 4ปี2020นะครับผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องนี้ว่าสามารถเล่นเกม g a ็ s h i n ง i ินแพได้สูงสุดที่เท่าไหร่ผมจะปรับเกมไว้ที่สูงสุดในการเครื่องนี้นะครับที่จะรองรับได้นะครับผมผมจะเข้าเกมเลยนะครับ iPad Air 4ใช้ CPU A4 A14 Bionic นะครับผม ตัวเดียวกับใน iPhone 12ครับ mm hmm. ผมเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi 5 GHz นะครับ mm hmm. ในการเล่นครั้งนี้ ครับผมจะสไลด์ให้ดูนะครับว่าเรื่องการนะครับผมจะปรับตัวละครที่สูงสุดนะครับไปที่ทก้นนะครับไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็ผมจะปรับการสแสดงผลครับผมจะตั้งค่าเป็นสูงสุดหมดเลยนะครับเฟรมเรทผมจะเ60เฟรมครับสูงมากสูง ทุกอย่างผมปรับเป็นสูงมากให้เลยนะครับผมเพื่อจะทดสอบประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวมาทำการเล่นนะครับมาดูนะครับเมืองเวลาเราหมุนจะลื่นไหมครับโหลื่นอยู่ครับผมผมจะเดินไปหาแม่น้ำนะครับ 안체 엔터티 เล่นถือว่าเล่นนะครับผมเล่นมากเลยครคร This is bad. Oh, thank the thousand. If I may ask. Ew, cut it out. Marvelous. I cannot. Please, let's talk in the court. What's This place will do. Tell us what it's about. How should I begin? Oh, right. It's a secret of my... Don't worry. As a matter of fact... Oh. Wait, why do you sound so blood? Look at my eye patch. I inherited it from my grandfather, and this is solid proof that we are really my... This is no different from children in it. Yesterday I was... Treasure? According to his... Treasure. Path, but the location of the room... My grandfather, a magic sword. Whoa. The sword was the moment he, with the mud butt, to avoid meaningless conflicts. My grandfather, the world we live in is fascinating. Holy. A game me. of treasure hoarders has been, I'm afraid, we won't let it fall into the world. You just rest show. Wow, great. Hey, so what do you think? Isn't it exciting? We're talking about a super super powerful. Arcadia. Hmm. But you can... That's a We can't afford them beating us to the treasure. Really? Well then... Hey, thanks for your in. However, I do have some. I sent. Really? Where's now? Nettie will be. Then what are we waiting here? You have my thing, of course. You. Oh. ในการเล่นครั้งนี้นะครับผมก็ภาพญ่าอะไรคือโหดูดีมากเลยครับผม,ผมใช้ได้เลย่ะครับ is happening to me. Him. Thanks so much. It's map traveler. Oh. <laughs> People in our circle know how lucky. But listen well, 3. Nah. There's also this map that came. Could. So the clue well should be a piece of cake for you. Well, if I'll leave you the in hey. รับผมผมลองลองสไลด์ภาพนะครับคาพผมดูครับนะ <c oughs> รือว่าภาพถือว่าสวยงามมากเลยครับ <c oughs> การเล่นถือว่าลื่นใช้ได้เลยนะครับผมสลับเจ้าตัว iPad Air 4นะครับในการเล่นเกมผมว่ามันโอเคมากนะครับผมตั้งค่าสูงสุดให่น,น้นะครับเพื่อนๆสวัสนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับนี่เป็นการทดสอบให้ปรับแค่สูงมากนะครับในการเล่นเกมผมจะแนะนำนเพื่อนๆถ้ามีเจ้า iPad Air 4นะครับจะเล่นเกมก็คือปรับแบบนี้เลยนะครับเพื่อประสิทธิภาพในการเล่นแล้วก็ ถ้าเราตั้งค่าสูงสุดแล้วเครื่องอาการเครื่องก็ไม่ค่อยร้อนเลยครับผมดังนั้นผมแนะนําว่าให้ตั้งค่าที่สูงสุดหรือใครไม่ชอบก็ปรับเป็นปกติก็ได้ครับสำหรับผมถ้าผมเล่นเกมนี้ในไอแพผมจะขอปรับที่สูงมากแล้วกันครับเพราะว่ามันได้อัศรศในการเล่นครับพวกตัวละครอะไรสวยงามมากนะครับเห็นไหมครับสวยจริงๆครับผมบอกเลยครับว่ามันสวยจริงครับสังเกตเวลาเดินเดินอยู่ป่าย่ามนะครับย่ามจะขยับนะครับผมชอบมากเลยครับ กราฟิกในเมืองก็สวยมากเลยครับไม่มีการโหลดนานโหลดอะไรนานเลยครับผมสวยสวยบอกว่าสวยครับผมไม่ได้ไวยนะครับมันดีก็บันดีครับผมนีมม่อะไรบ้างครับสวัสดีสสดผมพอคุณนะครับ